สวัสดีครับ จาก KURUMA นะครับ วันนี้นะครับ BYD Dolphin นะฮะ AI Box นะฮะ ตัวนี้ Snapdragon 6125 RAM 828 นะครับ ไม่ delay นะครับ ใช้งานของเดิมได้ครบนะฮะ เข้ากล้องนะครับ
โปรดเข้าเกียร์ P
กลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ เข้ากล้องนะฮะนี่ครับเสถียรนะครับตัวนี้ แรม 828 Android 13 Snapdragon 6125 นะครับ รวดเร็วนะครับ ใส่ซิมการ์ดได้นะฮะ รุ่นใหม่นะครับผมเป็นนาโนซิมแล้วนะครับ ตัวนี้ง่ายนะครับ ไม่ต้องมีอะแดปเตอร์นะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้ CPU นะครับ CPU แรงนะฮะ Snapdragon 6125 นะครับ ล่าสุดนะครับ เวอร์ชัน13 นะครับตัวนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผม